ทิกเกอร์เอากล่องนมมาจากไหน เอากล่องนมมาจากไหน ฮะ เอากล่องนมมาจากไหนขอเอาอันนี้ อันนี้ อันนี้ได้ไหม อันนี้ เอามาจากไหน ไม่ได้เหรอ <laughs> เอามาเล่นทำไม <laughs> ขอ ขอได้ไหม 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 เออไม่แย่งไม่แย่งไม่แย่งไม่เอาไม่เอา ตอนนี้เดียวก็ไม่ได้ ตอนนี้เดียวก็ไม่ได้หรอก เอาขนมแทนได้ไหมไม่เอาขนมแทน ฮะ ของมา เล่นกล่องนมแม่แม่ขอแม่ขอแม่ขอนะ หวง แย่งกัน เล่นด้วยก็ไม่ได้หวง เออเอาเอาไว้ เล่นได้อยากกิน แลกกันเอานี้แทนเอานี้แทนโอเคไหมเอาไหนคะ เอาไหนคะ อันนี้ขอได้ไหม อันนี้ขออันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ให้เหรอเปลี่ยนกันได้ไหม เปลี่ยนกันนะ เอานี้แทนเนาะ อันนี้แทนได้ไหมคะ เออเอาอันนี้แทนนะคะ อันนั้นมันกินไม่ได้ลูก โอเคไหม เออฮะ โอเค อ่ะเปลี่ยนกล่องนมมันกินไม่ได้ ไม่เอาเนาะ กินอันนี้แทนค่ะกินอันนี้แทนนะคะ โอเค เอามือจับไว้โอเค เออจับดีๆแห้งเลย <laughs> เอออ่ะเออ เออเอามือจับ กินยังไงวะ กินยังไงวะ เผลอไม่ได้ก็จะไปเอากล่องนมมาเล่น อร่อยไหม อืมเข้าท่าเข้าท่า แซ่บบอ เออกินอันนี้ดีกว่าหรืออันนั้นไม่กินไม่ได้ อืม